สวัสดีค่ะ Morning Talk ประจำวันจันทร์ที่ 6 สิงหาคมนะคะ โดยนะคะราคาทองคำค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้น 18.60 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ มาปิดที่บริเวณ 1,609.30 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 1,585 ถึง 1,606 ค่ะ ราคาทองคำนะคะ เมื่อวันศุกร์เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นในช่วงแรกค่ะ ตามค่าเงินยูโรนะคะ เมื่อดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคบริการของยูโรโซนปรับตัวขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หลังจากตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐนะคะ ประกาศออกมาค่ะ ก็ส่งผลทำให้ค่าเงิน US ดอลลาร์นะคะ แข็งค่าขึ้น แล้วก็กดดันให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงในทันทีค่ะ โดยมาทำโลสุดที่บริเวณ 1,585 ค่ะ ทั้งนี้นะคะ จากตัวเลขเศรษฐกิจดังกล่าวที่ประกาศออกมาจะเห็นว่า ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะ แม้ว่าจะปรับตัวสูงขึ้นนะคะ แต่อัตราการว่างงานก็ยังคงอยู่ระดับสูงที่ 8.3% นะคะ ดังนั้นค่ะ ก็ทำให้นักลงทุนนะคะ ยังมีความคาดหวังค่ะ ว่าแนวโน้มที่เฟดจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมานะคะ รวมไปถึงนะคะ นักลงทุนยังมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่า ECB จะเข้าแทรกแซงตลาดในอนาคตค่ะ ก็ช่วยหนุนทำให้ราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ยังสามารถกลับมายืนเหนือบริเวณ 1,600 ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ก็ยังยืนอยู่ที่บริเวณ 1,604 1,605 นะคะ และมีแนวโน้มว่าจะปรับตัวสูงขึ้นต่อค่ะโดยข่าวนะคะที่สำคัญในวันนี้นะคะ ก็ได้แก่นะคะ กลุ่มทอยกล้านะคะ จะกลับเข้าไปตรวจกรีซอีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นเดือนกันยายนนะคะ ซึ่งก็ต้องรอดูว่ากรีซจะสามารถปฏิบัติตามข้อตกลงที่ทางทอยก้ากำหนดไว้ให้หรือไม่นะคะ ซึ่งก็จะมีผลที่ทางกลุ่มทอยก้าจะให้เงินสนับสนุนนะคะ และมีผลต่อว่ากรีซจะอยู่ในยูโรโซนต่อไปได้หรือไม่ค่ะ ในขณะที่นะคะยังมีข่าวลบจากการที่ S&P นะคะ ปรับลดอันดับเครดิต 15 แบงก์ของอิตาลีนะคะ และสเปนนะคะมีการรัดเข็มขัดนะคะแสนล้านตามแผนของ EU ค่ะ ซึ่งแผนการรัดเข็มขัดดังกล่าวนี้นะคะ อาจจะมีผลทำให้ประชาชนในประเทศของสเปนนะคะ เกิดการต่อต้านขึ้นมาก็ได้นะคะ และเป็นปัจจัยลบต่อทางยูโรโซนในระยะถัดไปได้ ก็ต้องรอดูว่าทางยุโรปนะคะ จะมีการจัดการเกี่ยวกับปัญหาในกลุ่มยูโรโซนได้มากน้อยเพียงใดนะคะ ในขณะที่ราคาน้ำมันดิบนะคะ ปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างแรงนะคะ จากพายุโซนร้อนนะคะ ที่อยู่บริเวณอ่าวเม็กซิโกค่ะ ก็มีผลกระทบต่อแท่นขุดเจาะน้ำมันนะคะ ก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งการปรับตัวสูงขึ้นของราคาน้ำมันนะคะ ก็อาจจะส่งผลดีต่อราคาทองคำได้นะคะ แต่ก็อยู่ในระยะที่จำกัดเนื่องจากราคาทองคำยังคงถูกกดดันจาก ความยังไม่มีการแก้ปัญหาอย่างชัดเจนของทางยูโรโซนนะคะ แล้วก็แนวโน้มของเฟดก็ยังไม่ได้ชัดเจนแต่อย่างใดค่ะ ในคืนนี้นะคะก็ต้องรอดูว่าทาง ธนาคารกลางเฟดนะคะ หรือเบน เบอร์นันเก้นะคะ ที่จะมีการแถลงการในเวลาประมาณ 2 ทุ่มในคืนนี้นะคะ จะมีการพูดเกี่ยวกับ QE 3 หรือไม่ในคืนนี้ก็ต้องรอติดตามดูนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะ สรุปคร่าวๆก็คือตัว SPDR นะคะ มีการซื้อเพิ่มขึ้นนะคะ 3.02 ตันนะคะ มาอยู่ที่ 1,254.94 ตันแล้วนะคะ ในขณะที่ค่าเงินยูโร ราคาน้ำมัน แล้วก็ดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ก็เป็นผลบวกในระยะแรกของราคาทองคำค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากนักนะคะ เราลองมาดูกราฟทางเทคนิคกันดีกว่านะคะ จะเห็นว่าในกราฟราย 4 ชั่วโมงนะคะ ราคาทองคำตั้งฐานอยู่นะคะ เหนือบริเวณ 1,580 ก็มีการ rebound ขึ้นมาได้นะคะ ขณะนี้ก็ชะลอตัวอยู่ที่บริเวณ 1,604 ค่ะ ซึ่งเส้น stochastic ในราย 4 ชั่วโมงเริ่มอยู่ในโซน overbought แล้วนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะมีการย่อตัวลงมาได้ค่ะ ซึ่งถ้าดูจากภาพกราฟรายวันที่กว้างขึ้นนะคะ จะเห็นว่าการ rebound กลับขึ้นมานี้นะคะ ยังมีแนวโน้มว่า จะอยู่ในกรอบที่จำกัดหรือเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวลง โดยเราให้แนวต้านบริเวณ 1,609 1,618 นะคะ เนื่องจากว่าถูกกดดันจาก moving average หลาย ๆ เส้นนะคะ รวมไปถึงค่ะ เส้น stochastic แม้ว่าจะปรับตัวสูงขึ้นนะคะ แต่ก็ปรับตัวชี้ขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนค่ะ อาจจะมีแนวโน้มจะหักหัวลงได้ตลอดเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ ก็ถ้าปรับตัวขึ้นไปชนบริเวณแนวต้านนะคะ ก็แนะนำให้ทยอยขายทำกำไรกันได้ก่อนนะคะ บริเวณ 1,609 1,618 ค่ะ แล้วก็มารับที่บริเวณราคาที่ต่ำกว่าเดิมนะคะ ถ้ามองภาพให้กว้างขึ้นในรายสัปดาห์จะเห็นว่าราคาทองคำนะคะยังไม่ผ่าน บริเวณ 1,630 1,640 ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากติดแนวต้านหลาย ๆ เส้นบริเวณนี้นะคะ ถ้านะคะราคาทองคำสามารถทะลุผ่านนะคะ 1,630 1,640 ในสัปดาห์นี้นะคะ แนวโน้มทิศทางในระยะถัดไปก็คงจะดีนะคะ มากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ follow by ตามการทะลุผ่านกรอบตรงนี้ได้นะคะ แต่นะคะถ้าราคาทองคำยังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะ การตั้งฐานรับบริเวณ 1,580 1,570 ก็ยังคงจะได้เห็นอยู่ต่อไป แล้วก็เคลื่อนไหวในไซด์เวย์ก่อน จนนะคะ ถ้าราคาไม่สามารถรับอยู่บริเวณฐานนี้นะคะ ก็อาจจะลดตัวลงมาแรงนะคะ ดังนั้น ตราบใดที่ราคาทองคำยังไม่ได้เลือกทางอย่างชัดเจนนะคะ ก็เล่นในกรอบ 1,640 1,670 1,650 กันไปก่อนบริเวณนี้นะคะ เมื่อผ่านกรอบใดกรอบหนึ่งนะคะ ก็ทำตามค่ะ อย่างเช่น 1,640 ขึ้นไปก็ follow buy นะคะ ถ้าต่ำกว่านะคะ ก็เปิด short ได้นะคะ 1,670 1,650 ค่ะ สรุปแนวรับแนวต้านในวันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ แนวต้านถ้าไม่ผ่าน 1,609 1,618 นะคะ ก็มาดูฐานรับบริเวณ 1,597 1,588 นะคะ ค่ะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ